ขี่รถเล่นกันครับ วันนี้ ไม่ได้ขี่แก๊ปเดี๋ยว จะพาไปไหน เดี๋ยวดูกัน ครับ เดี๋ยวพ่อออกมา
ป้ายมาเหรอ
ยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อ
เนี่ยจะเอามาทำเนี่ย
ร้านนู้นมันไม่ทำแล้ว
อยู่ตรงร้านวอคือ
ตรงข้ามร้านวอ
เฮ้ย มีกันขโมยด้วยเหรอ
เออ
ไฮเทค
ข้ามร้านวออ่ะ อันเนี้ย
ฝั่งตรงข้ามร้านวอ
เออมันมีอยู่ร้านหนึ่งที่ทำป้ายอ่ะ
ตัวเมียมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
โอ้ทำไมไม่ซื้อแบบน็อตเลดวะ
นี่มันแถมมา
เออไหน
มันขันเข้าไปเลย มันมีเกลียวอยู่ข้างใน
อ้าวมันก็ต้องเจาะถูกป่ะ
เจาะอะไร ไม่มันมีเกลียวอยู่ข้างในไง
รู้แล้ว มันต้องเจาะแผ่นนี้ดิ
ไม่หนูมีแล้ว
ฮะ
มันเป็นแผ่นอะคริลิก ที่ติดทะเบียนอะ
แล้วแต่หนูจะให้ตัดนี้อย่างเดียว
ตัดอย่างเดียวใส่เลสข้างหลัง
ใส่เลสเข้าไปอีกลอกกาวติดไม่ดีเหรอ
ก็จะเอา 3M ตัดเอา 3M ติดนั่นแหละ
เออ
ก็ของก็ที่จะติดอ่ะมันเป็นแผ่นอะคริลิกใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ขันน็อตแล้วมันมี 3M แปะมา
อืม
มันจะได้ไม่แปะโดนชุดสีอ๋อตรงนี้มันมีนี่ด้วย
สีมันไม่เป็นไรหรอก ไอ้นั่นแปะมันก็มันไม่หลุดหรอก
มันไม่หลุดแต่ว่ามันมีนี้ไง
เพราะไอ้นี่เป็นไฟเบอร์เหรอ
ไฟเบอร์
ไอ้นั่นมันเป็นเหล็กเว้ย
แต่ตรงกลางเป็นเหล็ก
เวสป้าแข็งชิบหาย ป้องป้องเลย
เขาก็แปะกันเลยแต่หนูก็จะตัดขอบเปลี่ยนใส่เป็นสีเงินก่อน
อ๋อจะเลี่ยมขอบ หุ้มขอบเฉย
หุ้มขอบเฉย
ๆไม่ใส่ไฟ หลายตัวหลายหัวนี่หว่า
หลายหัว
ทำไมถ้าไม่มีก็ไปไม้แขวนเสื้อเนี่ย
หัวล่างไม่ต้องแล้วเอาหัวบนน่ะ
ทำไมอ่ะ
หัวล่างมันนิดเดียว
ใช้ให้หมดแล้วใส่แล้วก็ เอา
เอาไป เท่ ท้องนานะนาเกลือนะใครอยากรู้ว่านาเกลือเป็นยังไงก็เดี๋ยว พิมพ์มาได้นะเดี๋ยวหาวันว่างมาอีกนะ แต่ว่าช่วงนี้เขาเป็นช่วงที่แบบมันจะเข้าหน้าฝนแล้วอ่ะ น่าจะไม่ได้มีทำเกลือกันแล้ว และนี่คืออะไร
แค่นี้ก็หอบแล้วฮะ
วัดน้ำ
เออ
ต้องเอาสูงแค่ไหน
วัดระดับว่า นิ้วหนึ่งอะได้พ่วงหนึ่งอะลูก
นิ้วหนึ่ง
เออสีหนึ่งสีหนึ่งอะ
อ๋อสีหนึ่ง
ถ้าขึ้นไปพ่วงหนึ่งอะ
นี่ แต่ก่อนนี้ต้องก้มลงไปเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว
อ๋อจะพี่ก็หอ
เขาเรียกว่ารู้จักพัฒนา แล้วก็ตั้งลำไปก่อนตรงนู้นแล้วค่อยถอยลงมาโอ้โห สุดยอด แยกย้ายครับแวะพาพ่อกิน ข้าวต้มปลาที่กินกันประจำอยู่แล้ว ถ้าผ่านมานะอันนี้ก็เอากลับบ้าน ด้วย แตกปะวะ <coughs> ไม่แตก เอาอะไร
พ่อแม่ไปทิ้งไว้ไหนวะ
พ่อไม่ได้ใส่มา
รู้แล้วมันมีเยอะแยะเอาไปทิ้งไว้ไหนหมด หาทุกวันในโอยหมา หลงที่ไหนวะ
กลับครับแวะเติมน้ำมันนะ ผมไม่แน่ใจว่าปั๊มน้ำมันบางจากอันนี้สาขาอะไรนะก็พอดีว่าน้ำมันมันกระพริบแจ้งเตือนพอดีก็เลย จอดเติมน้ำมันแล้วกัน ก็เดี๋ยว กลับบ้านไปดีกว่า